เหล่าผู้ยิ่งใหญ่จากอดีตทั้ง 7 คนที่เราจะกล่าวถึงต่อจากนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากทั้งในถิ่นที่พวกเขาถือกำเนิดและอาศัยอยู่รวมไปถึงหน้าประวัติศาสตร์โลกในด้านต่างๆในช่วงที่มีชีวิตอยู่พวกเขาได้รับการยกย่องเชิดชูและน่าจะได้รับการทำพิธีบรรจุร่างไว้ในหลุมฝังศพหรือสุสานอย่างสมเกียรติแต่น่าแปลกที่สิ่งสุดท้ายที่เชื่อมโยงถึงคนสำคัญเหล่านี้กลับสูญหายไปและยังไม่มีการค้นพบจวบจนถึงปัจจุบัน ไปติดตามเรื่องราวที่น่าพิศวงนี้พร้อมกันใน 7 ศพและสุสานที่หายไปของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ 1. อเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งมาซิโดเนียคือผู้นำกองทัพมาซิโดเนียพิชิตดินแดนจากกรีกไปจนถึงอินเดียเป็นเวลานานกว่าทศวรรษก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ลงที่กรุงบาบิโลนราว 323 ปีก่อนคริสตกาลกล่าวกันว่าพระศพถูกเก็บไว้ในโลงศพทองคำและบรรจุไว้ในโลงศพหินโบราณก่อนที่จะนำไปฝังไว้ที่สุสานในเมืองอเล็กซานเดรีย ไม่กี่ปีต่อมาพระศพของพระองค์ก็ถูกย้ายไปไว้ที่สุสานอีกแห่งและผู้นำในยุคต่อมาอย่างจูเลียสซีซ่าและจักรพรรดิอัลกุสตุสต่างก็เคยมาแสดงความเคารพต่อสุสานของอเล็กซานเดอร์มหาราชก่อนที่จักรพรรดิคาลิกูล่าจะเข้ามาปล้นชิงเกราะของอเล็กซานเดอร์ไประหว่างการมาเยือนในศตวรรษที่ 1 จนกระทั่งประมาณคริสตศักราช 199 จักรพรรดิเซปติมิอุสเซเวรุสก็ได้สั่งปิดตายสุสานแห่งนี้ลงอย่างถาวร นับแต่นั้นเส้นทางการเข้าถึงสุสานก็เลือนรางไปและแม้จะมีความพยายามค้นหาในเวลาต่อมารวมกว่า 150 ครั้งแต่ก็ยังไม่มีใครพบเจอร่องรอยใดๆเหล่านักโบราณคดีกับนักวิจัยจึงทำได้เพียงคาดเดาว่าหลุมฝังศพของอเล็กซานเดอร์มหาราชยังคงซุกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองอเล็กซานเดรียแต่บางคนก็โต้แย้งว่าหลุมฝังศพอาจถูกย้ายไปที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีประเทศกรีซหรือสถานที่อื่นในประเทศอียิปต์ก็เป็นได้ 2. Cleopatra ไม่นานหลังจากจักรพรรดิอัลกุสตุสนำกองทหารโรมันบุกโจมตีอียิปต์ราว 30 ปีก่อนคริสตกาลกล่าวกันว่าพระนาง Cleopatra ฟาโรห์หญิงแห่งแม่น้ำไนล์ได้ตัดสินใจปลิดชีพพระองค์เองด้วยการวางยาพิษหรืออาจปล่อยให้งูพิษกัดซึ่งเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันกับที่นายพลมาร์คแอนโทนีคนรักของพระนางปลิดชีพตนเองเช่นกัน พลูทาร์กนักประวัติศาสตร์โบราณได้เขียนบันทึกไว้ว่าคู่รักทั้งสองถูกฝังอย่างงดงามและสมพระเกียรติในสุสานใกล้กับเมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์แต่เรื่องราวดังกล่าวก็ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาทำให้บรรดานักโบราณคดีต้องขบคิดปริศนาอันลึกลับเกี่ยวกับหลุมฝังศพของทั้งสองโดยบางคนเชื่อว่าสุสานดังกล่าวจมลงสู่ก้นทะเลหลังจากแผ่นดินไหวในศตวรรษที่ 4 และศตวรรษที่ 8 ซึ่งทำให้ภูมิประเทศของเมืองอเล็กซานเดรียเปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่บางคนอ้างว่าคู่รักคู่นี้อาจถูกฝังอยู่ใกล้กับวิหารโบราณทาโปไซริสแมกนาในเมืองอเล็กซานเดรียสถานที่ซึ่งนักโบราณคดีค้นพบมัมมี่เพศหญิงที่มีหน้ากากพร้อมกล่องบรรจุร่างที่ทำจากปูนปลาสเตอร์มีการใช้ผ้าลินินกาวปั้นขึ้นเป็นรูปทรงใบหน้าและลำตัวที่พอดีกับร่างมัมมี่ตกแต่งด้วยทองคำเปลวเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆทั้งมงกุฎเขาสัตว์งูเห่านอกจากนี้ยังมีการค้นพบเหรียญเงินจำนวนมากที่สลักชื่อกับใบหน้าของพระนาง Cleopatra ไว้บนเหรียญแต่ก็ไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนว่าเป็นร่างของพระนางหรือไม่ 3. อัตติลาแห่งฮัน ประมุขนักรบผู้ปกครองจักรวรรดิฮันในดินแดนยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกที่รู้จักกันในชื่อภัยพิบัติของเทพเจ้าได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างกระทันหันในคริสต์ศักราช 453 ขณะที่พระชนมายุได้ 68 ชันษาหลังจากเมามายจนสลบในคืนวันแต่งงานของพระองค์เองและหายใจไม่ออกเนื่องจากอาการเลือดกำเดาไหล ฝ่ายนักรบของอัตติลาได้ให้เกียรติหัวหน้าเผ่าอารยชนของตนด้วยการไว้อาลัยและร่วมกันเล่นกีฬาในงานศพซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการแข่งขันกีฬาที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตเป็นเวลา1วันก่อนที่จะฝังพระศพลงในโลงศพ3โลงที่สร้างจากทองคำเงินและเหล็กกล้าซึ่งเป็นสิ่งที่คู่ควรกับฐานะกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ส่วนพิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างลับๆเหล่านักโทษผู้โชคร้ายที่รับหน้าที่ขุดหลุมฝังศพถูกสังหารตามไปหลังจากทำหน้าที่เสร็จสิ้นเพื่อให้ตำแหน่งที่ตั้งสุสานเป็นความลับป้องกันการถูกโจรกรรม นักโบราณคดีเชื่อกันว่าหลุมฝังศพของอัตติลาตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งบนที่ราบใหญ่ฮังการีแต่ก็ไม่เคยมีใครค้นพบร่องรอยของหลุมฝังศพหรือโลงศพทั้ง3อันล้ำค่าของพระองค์เลยจึงเกิดข้อสันนิษฐานว่าสถานที่ดังกล่าวอาจถูกปล้นและทำลายไปแล้วหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ก็เป็นได้ 4. Genghis Khan แม้จะเป็นผู้นำชาวมองโกพิชิตดินแดนต่างๆได้มากมายกว่าข่านคนใดในประวัติศาสตร์แต่กลับมีข้อมูลน้อยมากว่าพระองค์หน้าตาเป็นอย่างไรเสียชีวิตเพราะเหตุใดหรือสถานที่ฝังศพอยู่ที่ไหน ตามตำนานเล่าว่าเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ลงในคริสตศักราช 1227 ด้วยวัย 67 ปีทหารของข่านผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ทำตามคำขอครั้งสุดท้ายของผู้เป็นนายที่ต้องการปกปิดสถานที่ฝังศพด้วยการสังหารทุกคนที่พบเห็นขบวนศพจากนั้นพวกเขาก็ปิดปากตัวเองโดยการฆ่าตัวตาย นอกจากนี้ยังกล่าวกันด้วยว่ามีการปกปิดหลุมศพด้วยการให้ม้า 10,000 ตัวเหยียบย่ำไปบนหลุมศพและยังมีการเบี่ยงเส้นทางแม่น้ำให้ไหลผ่านหลุมศพเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดการปล้นหรือทำลายล้างหลุมฝังศพของข่านผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยความพยายามดังกล่าวส่งผลให้สถานที่ฝังศพของ Genghis Khan กลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่นักโบราณคดีต้องการค้นพบมากที่สุด โดยมีการสันนิษฐานว่าหลุมฝังศพอาจตั้งอยู่ในจังหวัดเคนติอิทางตะวันออกของมองโกเลีย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระองค์ แต่แม้จะพยายามค้นหาทุกวิถีทางตั้งแต่การใช้เรดาร์ตรวจจับพื้นดิน ไปจนถึงภาพถ่ายดาวเทียม ก็ยังไม่พบหลักฐานใดๆที่สำคัญเพียงพอที่จะบ่งบอกได้ว่ามีหลุมฝังศพของ Genghis Khan อยู่ที่นี่หรือไม่ 5. Sir Francis Drake Sir Francis Drake คือนักสำรวจ นักเดินเรือ และวีรบุรุษโจรสลัดชาวอังกฤษที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1 ทรงโปรดปรานมากที่สุด โดยในช่วงที่มีชีวิตอยู่ เขาสร้างผลงานสำคัญไว้มากมาย เช่นการเดินเรือรอบโลก และการเดินทางไปทำสงครามกับสเปน ในดินแดนอาณานิคมที่สเปนยึดครอง และก่อนที่ในปี 1596 เขาจะเสียชีวิตลงด้วยโรคบิดที่นอกชายฝั่งเมืองปอร์โตเบโลในปานามา กล่าวกันว่าในตอนที่เสียชีวิต เดรกสวมใส่ชุดเกราะและถูกปิดผนึกไว้ในโลงศพตะกั่ว จากนั้นก็ถูกนำไปฝังตามประเพณีในทะเลห่างจากชายฝั่งปอร์โตเบโลไปประมาณ 14 ไมล์ หลังจากนั้นร่างของเขาก็สูญหายไปในทะเลแคริบเบียน แม้ข้อมูลที่มีจะค่อนข้างเลือนราง แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งให้บรรดานักดำน้ำ นักโบราณคดีและนักล่าสมบัติจำนวนมากออกตามหาโลงศพของเขาได้ จนนำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญในปี 2011 เมื่อทีมสำรวจที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากนักธุรกิจชาวอเมริกัน นามแพทโครเช ค้นพบสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นซากเรืออับปางของเดรกจำนวน2ลำ หลังจากนั้นก็พยายามค้นหาโลงศพของเดรก แต่ก็ไม่พบ นั่นทำให้ตำแหน่งของหลุมฝังศพใต้น้ำอายุ 400 ปีของ Sir Francis Drake ยังคงเป็นปริศนาต่อไป 6. Wolfgang Amadeus Mozart อัจฉริยะแห่งวงการดนตรีคลาสสิกชาวออสเตรียที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เสียชีวิตด้วยโรคประหลาดในปี 1791 ด้วยวัยเพียง 35 ปี ประกอบกับประสบปัญหาทางการเงิน ทำให้ร่างของเขาถูกบรรจุในโลงไม้ และฝังไว้รวมกับหลุมศพของคนทั่วไป โดยไม่ระบุชื่อ ภายในสุสานเซนต์มาร์คในกรุงเวียนนา ต่อมาสุสานมีการปรับแต่งพื้นที่ครั้งใหญ่จึงเชื่อกันว่าร่างของเขาถูกขุดขึ้นมา และมีการทำลายไปพร้อมกับศพอื่นๆในสุสาน และในปี 1801 สัปเหร่อประจำสุสานเซนต์มาร์คออกมาประกาศว่าเขาพบกะโหลกศีรษะของนักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่ โดยหลักฐานที่ทำให้ทราบว่ากะโหลกนั้นเป็นของโมซาร์ทก็คือในตอนที่ฝังศพครั้งแรกได้มีการทำเครื่องหมายด้วยลวดโลหะเอาไว้ จากนั้นในปี 1902 ได้ส่งมอบกะโหลกศีรษะดังกล่าวให้กับมูลนิธิ ซึ่งเป็นองค์กรนานาชาติที่ไม่แสวงหาผลกำไร เก็บรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตและผลงานโมซาร์ทในเมืองซาลซ์บรูกและจนถึงตอนนี้การวิเคราะห์ DNA ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ากะโหลกศีรษะดังกล่าวที่มูลนิธิเก็บรักษาเอาไว้เป็นของนักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่จริงหรือไม่ 7. Thomas Paine Thomas Paine นักปรัชญาทางการเมืองชาวอังกฤษที่มาใช้ชีวิตในอเมริกา ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ จนนำไปสู่การปฏิวัติอเมริกา งานเขียนอันทรงอิทธิพลของเขาที่เผยแพร่ผ่านจุลสาร Common Sense และ The American Crisis ในช่วงทศวรรษที่ 1770 มีเนื้อหาสนับสนุนให้ผู้คนในอาณานิคมทั้ง 13 แห่งประกาศอิสรภาพจากบริเตนใหญ่ แม้ในช่วงเวลาหนึ่งเพนจะเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ แต่ต่อมาเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการเขียนหนังสือ The Age of Reason ที่มีเนื้อหาโต้แย้งจุดยืนทางปรัชญาของลัทธิเทวนิยม รวมถึงท้าทายศาสนาและความชอบธรรมของพระคัมภีร์ไบเบิล ส่งผลให้ในพิธีฝังศพของเขาในปี 1809 มีผู้เข้าร่วมงานเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ช่วงทศวรรษต่อมาความอัปยศอดสูของอดีตนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ก็ทวีความรุนแรงขึ้นอีก เมื่อวิลเลียมคอปเบตอดีตสมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรทำโครงการขุดศพของเพนขึ้นมา แล้วส่งกลับไปยังบ้านเกิดที่ประเทศอังกฤษ โดยหวังว่าจะให้เพนได้รับเกียรติในฐานะสัญลักษณ์ของผู้นำทางความคิดในการเรียกร้องประชาธิปไตย แต่คอปเบตคิดผิด เพราะร่างของเพนไม่สามารถเรียกความสนใจจากสาธารณชนได้ ศพของเพนจึงถูกทิ้งไว้ในห้องใต้หลังคาเป็นเวลานานหลายปี มีเรื่องลือกันว่ากระดูกของนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่นี้ถูกโยนทิ้งลงถังขยะหรือถูกรีไซเคิลเป็นกระดุมไปแล้ว หรือไม่ก็ถูกนำไปแยกประมูลเป็นชิ้นๆก็เป็นได้ และนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นักสะสมหลายคนก็อ้างว่าตนเป็นเจ้าของกะโหลกศีรษะ กระดูกมือและกระดูกขากรรไกรของอดีตวีรบุรุษ Thomas Paine